ได้ยินดิ
โอเคได้ยินนะชัดไหมชัดไหม
ชัดมาก
ชัดมากเหรอ มากขนาดไหน
หูแตกได้เลยอะ
โอ้ ไปไปไป โอ้ยเมาส์
หาออกได้
รู้ทางออกวันมึนมึน เพี้ยวนึกเกิดโอ้ย อืมมึง
อันนี้ไม่ได้อัดใช่ไหม
อาจดี เอ๊ะ เฮ้ย เงียบนะเพื่อนเพื่อนด้วย โอ้ยหลบกูได้ด้วย
คุยอะไรอะ
คุยอะไรก็ได้ เสียงคลิปดังเกินว่ะ
โอ้โอ้ เออเดี๋ยวช่วยอ่านช่วยอ่าน
<laughs> เสียงเพลงดังเกิน
ใช่เสียงเพลง
เออ โอ้ยกูจะ
บอสเสียงเพลงดังเลย
อะไรนะ
เสียงเพลงดัง
โอเคดังจริงนะ ดังโอเค ได้ได้ไหม
ปิดไปเลย
ได้อะไรยังมีเอฟเฟกต์เสียงหน่อย พอตอนเขาทำคลิปเขาไม่ค่อยใส่เอฟเฟกต์ไง เกมนี้ โอ้ย เยอะเนาะ ว้ยเยอะเยอะไปทางเดิมก็ได้ กูไปทางเดิมก็ได้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อันนี้ออก
อย่าตามกูอย่าตามกู อะอะไรนะ
อันนี้ออกได้เหรอ
ออกได้แล้วแล้ว รู้ทางเลย
อ๋อเมื่อวานกระจอก
ไม่เมื่อวานไม่ดูคลิปมาไปดู spoil หนึ่ง แต่ไปสปอยไม่ไปดูแค่ทางออกเฉย
ฮะ
ทางออกเฉยเออเออใช่ใช่
อ๋อ ใช่ ใช่เหรอ
อืมใช่ใช่ใช่ โอ้มันต้องมีทางบ้างเมื่อวานดูคลิปที่มันมีบอกกันแล้วมันบอกทางไหนเมื่อวานนี้แต่เอ้าไอ้เหี้ยเต็มหัวกูเลย ไม่ปกป้องกูเลยยักษ์ พุทโธ
เราไม่ยอมใช้ความสามารถอะ
แต่ก็ใช้ดีเออว่ะเปลี่ยนอันดีกว่าเมื่อกี้ไปใช้เหี้ยอะไรไม่รู้ ไปไป อีหนู พี่จะพาน้องไปสู่จุดรอดเอง อืม โอ้ยเหี้ยมันเยอะจังวะ รีบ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 ตาย เนี่ยลงทางนี้แล้วก็โอ้ยอืมไอหมาเหี้ย เจอมึงตลอดเลยเนี่ย
โคล่า
ไม่ใช่โคล่า <laughs> คนละตัวเลยเนี่ย
ใช่
โอ้เดี๋ยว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 ลืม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  ผม skill
เนี่ยมาปะ
หมาโง่ เอ้ยมึง โอ้ยยังยากเนาะ เอาไปกับบอสดีกว่าแม่งเอาเปิดใช้ไปนะ ยังมันต้องมีเพิ่มให้แล้ว อืม อืม โอ้ย อืม อืม หมามันดักข้างบนเลยอะกวนตีนนะเนี่ย โอ้ยอย่างนี้น่าโดนอีกเนาะ
ตัว
เอ้ยทำไมตัวกัดเขาดุจังวะ ตัวนี้ไม่ดีเลยนะ กัด กัดเขาเนี่ย <laughs> กัดแต่เขาเนี่ย
อะไร โคล่า
ไม่ใช่
คือโคล่าเว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
อุ้ย อืม เกือบเด้งมาละกู กลับที่เดิมกลับที่เดิมเรา แม่งเกิดเยอะชิบหายไม่อยากฟาร์มเว้ย
คือพ่อจะอยู่ข้างบน
โอ้โห โอ้ยเยอะเยอะเยอะกูกลับเฟฟก่อน ไปแล้ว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  อย่าทำกูอย่าทำกูเลย โอ้ย กำลัง
ติดลงมา
กำลังจะไปถึงพอดีเลยถ้าคุณได้คุณนานแล้วตัว
โหขุดลงไป
ถึงวะ ไม่ไม่ไม่มัน มันไงวะ กูกูต้องทิมไปทั้งวันเลยใช่ไหม อืม อืม คนตีนแล้วเนี่ย
อาจจะพ่อ
อะไรนะ
เอาฟาดไปเรื่อยๆดิ
โอ้ตัวฟันเรื่อยๆแม่ง คิดได้ไง ไม่ไม่คืออะไรมันคือทางไหนอยากรู้เหมือนกัน ไม่ทางใต้น้ำเหรอ คือทางนี้เขาก็ไม่รู้นะเพราะแม่ง รู้แค่จุดนี้จุดเดียว คือมันต้องว่ายน้ำมันต้องว่ายน้ำไปเหรอ ไม่เข้าใจ โอ้ตรงนี้เยอะ โอ้เยอะไปแล้วไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งแล้วตรงนี้ไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งแล้ว มันหาทางออกจากตรงนี้ก็ได้ ใครจะไปรู้ เอาไม่ใช่ โอ้ย
อ้าวพ่อ
ไม่ใช่ <laughs> อะไรเนี่ย อี อี อ่าแม่งโดนด้วยเหรอวะ เอ๊ะเห็นไหมความสามารถตัวเองล้วน
อ๋อ เก่งจัง เก่งมาก
ๆใช่ ทำไมฮิวไม่ได้วะ
แม่เก่งจัง
ทำไมฮิวไม่ได้วะ
หมดแล้ว
อืม กูตายแน่เลย โอ้ยตัวเหี้ยวะ ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่
พ่อ
โอ้ กูว่าแล้ว อุ้ย ผมไม่มีของผมไม่มีของต้องไปเก็บต้องไปเก็บ โอ้ อืมเรื่อยๆได้ เออเอาอย่างมา เพิ่มมาหนึ่งปุ๊บพร้อมนี่เลย โอเคน่าจะได้ของพอดี เสียงอะไรเกิดวะ อุ้ย
โอ้โคตรดีเลย
เดี๋ยวมึงโดนกูเดี๋ยวมึงโดนกู โอ้ยขี้โกงเดี๋ยว ออกนี้สักทีดิ
ตัวผ้ามันดีเลย
นี่เลยเหรอ พอเน็ตนั่นแหละ
เด็กเขาละ
ไม่เน็ตเน็ตเขามาถึงเน็ตเขา
เด็กเขา
จริงๆเหรอ เน็ตตัวเป็นอะไรวันนี้
เด็กเขา ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสบาย
โอเคเพิ่มไปก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค เอ้ยแล้วมันขึ้นยังไงล่ะครับ มันมี skill อะไรที่พอจะฉบของได้ไหมเก็บไปลูก
กระโดดขึ้นไปสิคะ
เก็บไป
เออไปไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ขี่หลังนกขึ้นมาเลย
มันมี skill อะไรบ้างมันขี่ไม่ได้ไงถ้าขี่ได้ขี่นานแล้ว แน่เลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่เดี๋ยวเข้าไปที่เป็นหาเตียง มีถ้ามีเตียง save ก็นั่นแหละ ค่อยกลับย้อนกลับมาเอา มันมันจุดมันจุดไหนวะตัวดูก่อนดิมันจุดตัวไหนวะ มันคือจุดไหนวะ โอเคจุดตัวจำไว้ได้ด้วยตอนนั้นอยู่มันอยู่จุดจุดตรงนี้นะ
โอเค
จำไม่ได้เดี๋ยวค่อยเออกลับมาเอา
มันยาวสุด
ยิงมันดิลูก อืม โอ้ยไอ้ที่นี่วิ่งมาเลยยิงมันลูก โอ้ยมันวิ่งมาผีชีพ อืม ลงทางไหนดีเนี่ยเนี่ย เรื่องไม่ถูกเลยนะเนี่ย
สามารถทางไหนก็ได้ทางนั้น
มันว่ายน้ำข้ามยังไงวะ ว่ายน้ำไม่เป็นนะเนี่ย
พนมมือ
อืมวันนมคืน ยิงมันเอออย่างนั้นแหละเออโคตรโดนกูด้วยเนี่ย ไอ้นกเหี้ย โอ้ยคนตีแล้วนก ไม่จะไม่ยอมจะไม่ยอม โอเค คิดว่าได้กี่เขียนแล้วมันตัว เขาอะไรได้เยอะหรือมั้ง อัพได้อัพมันมันมีอัพตีนบินไหม อัพแบบขั้นดูดสูงอะ ไม่กูเมาเนี่ยกูจะว่ายน้ำยังไง คือว่ายน้ำไงฮะกูกูต้องว่ายน้ำยังไง อ้าวไอ้เหี้ยนี่
ละเมอ
พนมมือขึ้น โอ้ โอเคน่าจะไปทางนู้น เอ้าเหี้ยแล้วไงอีบองมันเปิด YouTube อีกรอบเนี่ย ไม่ได้นะ
พยายามใช้ความสามารถตัวเอง
ให้เธอไม่ไม่เขาใช้ความสามารถตัวเองนั่นแหละ ใครจะเปิด YouTube ดูวะ น่าจะทางนี้ถูกแล้ว แต่ไม่ต้องว่ายน้ำจริงวะเนี่ยใช่ไหม ลืมบัตรลืมบัตร เอ่อลงคลิปด้วยทำนี้ด้วยมันยากจริงวะ มันไปทางไหนวะตัว คือเขาเคลียร์
จะดูมาแล้ว
เขาไม่เขาเขาเคลียร์ข้างล่างไม่เสร็จยังไง โอ้ยนกเหี้ย
โอเค
แต่ใครสนวะ อืม กูเป็นนกที่เก่งกูมึง ยิงมันเลยลูกยิงมันยิงมัน ยิงมันเออนั่นแหละ ยิงมันเออ ยิงมันเออนั่นแหละ เออนั่นแหละ ไอเด็กเหี้ย เอ้าเหี้ย เฮ้ย โอเค เขาเขาก็สงสัยนะว่าน้องเขาไม่ขาทำด้วยเหี้ยอะไรวะ
เพราะมันดูจะ
อืมพี่นึงโอ้ยอืมพ่อมึงดิ พ่อมึงดิ ขอโทษสำหรับคำหยาบเด้อ
ก็ อืม โอ้
โอ้ยโอ้ย ไปเลย ลงไปหนู โอเค ลงไปเลยเอา ลงไป อืม อืม
อ๋อ
อืม อืมเผื่อมันดี โอ้ยอย่าอย่าอย่าทำงี้อย่าทำเพื่อนเอ้ย ไป พ่อกูขึ้นสวรรค์ไปมึงอะ เอ้า ตีดิโอ้ย โอ้ย โอ้ย อืม อืม น่าหันไปดี อืม เพิ่มเลือดก่อนก็ไม่เสียหาย ก็ยังโดนเนาะ อืม อืม แปลกๆนี้ไม่รู้ว่ะ แปลกๆกว่าตัว อาจจะเที่ยวด้วยปอสแป๊บนึงอืม คลิปที่ต้องตัดอยู่แล้วแหละ ต้องตัด อืม โอ้ยกลับบ้านแล้ว อืมหายไปได้มึงอ่ะอุ้ย นี่ไงตัวเซฟโอ้ย
โอ
โอเค
เค
โอเค คู่ไหว
ควาย
เออพักก่อน